สวัสดีครับผมชาอึนอูครับ 더 따뜻하게 되게 맞이해 주셔 가지고 너무 약간 오랜만에 왔지만 또 한 번 어, 너무 가슴이 좀 벅찼고 행복했던 것 같습니다.
เด็
ก็มาให้การต้อนรับแบบอบอุ่นตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะครับทำให้รู้สึกตื้นตันใจ แล้วก็ทั้งๆที่ไม่ได้เจอกันมานานขนาดนี้นะครับ
일단 가보고 싶은 곳은 그 치앙마이,
เชียงใหม่
치앙마이랑 푸켓도 한 번도 못 가봐가지고 너무 가보고 싶고 그리고 그 태국의 그 밤 야시장 가보고
ก็ที่อยากไปก็จะเป็นเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ภูเก็ตเนี่ยก็ไม่เคยไปก็อยากจะไปสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะไปตลาดไนท์บาซ่าตลาดนัดกลางคืนนะครับ
พวกเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะครับ
저도 너무 คิดคิดถึง
คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงครับ
คิดถึงครับ
안녕하세요. 안녕하세요. 네. โอเคเอากรี๊ดดังๆอีกสักที เชิญนั่งได้เลยครับ เอาล่ะ เอาล่ะ สบายดีไหมครับ CHAEUNWOO ครับ
어, 네, 오랜만에 뵙습니다. 또 뵙네요.
ครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
สามปีแล้วนะครับที่ไม่ได้เจอกันนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆทุกคนมาต้อนรับอบอุ่นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินหรือว่าที่นี่ก็ตามอึนอูรู้สึกไงบ้างครับ
어, 이렇게 공항에서부터 따뜻하게 되게 맞이해 주셔 가지고 너무 약간 오랜만에 왔지만 또 한 번 어, 너무 가슴이 좀 벅찼고 행복했던 것 같습니다.
เด็
ก็มาให้การต้อนรับแบบอบอุ่นตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะครับทำให้รู้สึกตื้นตันใจ แล้วก็ทั้งๆที่ไม่ได้เจอกันมานานขนาดนี้นะครับ
แน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอึนอูได้มีโอกาสมาออกอีเวนท์ที่เมืองไทยกรุงเทพออกจะบ่อยๆมากๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าให้นึกถึงว่าเอ๊ะมีสถานที่ไหนที่อยากจะกลับไปอีกสักครั้งหนึ่งไหมหรือว่ายังไม่เคยไปบ้างจะเป็นกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ได้มีไหมครับ
어, 일단 가보고 싶은 곳은 그 치앙마이,
เชียงใหม่
치앙마이랑 푸켓도 한 번도 못 가봐가지고 너무 가보고 싶고 그리고 그 태국의 그 밤 야시장 가보고 싶어요.
네
ก็ที่อยากไปก็จะเป็นเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ภูเก็ตเนี่ยก็ไม่เคยไปก็อยากจะไปสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยากจะไปตลาดไนท์บาซ่าตลาดนัดกลางคืนนะครับ
อ่าเอ๊ะมามาเมืองไทยครั้งนี้มีเวลาว่างไหมครับมีโอกาสจะได้ไปไหมน้อ
여유 시간이요? 어, 음, 만들어 보겠습니다.
เดี๋ยวจะลองลองลองให้มีให้ได้ครับ
เออลองหาเวลาแวะไปให้ได้นะครับ มาถึงธีมงานในวันนี้ดีกว่าครับอึนอูครับสำหรับธีมงานของเราคือ Starry Caravan ในครั้งนี้ ความหมายของชื่อนี้หมายความว่ายังไงครับ อยากรู้มากๆ
어, 사실 이렇게 스테리 카라반으로 이 름을 네, 이렇게 지었 는데 약간 카라반을 타고 요즘 캠핑 이런 게 또 유행이기 도 하잖아요.
เด เด เด
그래서 카라반을 타고 이제 팬분들을 만나러 가는 느낌이 어떨까 해서 이렇게 정해봤어요.
เด
ก็คาราวานก็จะเป็นแบบเหมือนกับรถแคมป์อะครับรถแคมปิ้งเอ่อเวลาที่เราไปแคมปิ้งออกเดินทางอย่างนี้ก็เลยเซตธีมว่าเออเราถ้าหากว่าเรานั่งรถแคมป์เดินทางไปพบปะกับแฟนๆทุกๆที่จะเป็นอย่างไรอ่านั่นคือความหมายที่ผมตั้งชื่อธีมในครั้งนี้ครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็ถึงเวลาขับรถมาแคมปิ้งที่เมืองไทยอื้อหืออื้อหือ พวกเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะครับอืมเด
저도 너무 키, 키등
คิดถึง
키등
คิดถึงครับ
키등
ผมเองก็คิดถึงครับ
นี่แฟนๆมักจะบอกเสมอครับว่าอึนอูมีสองร่างอยู่ในคนคนเดียวกัน ร่างหนึ่งคือชาอึนอูใช่ไหมฮะ อีกร่างหนึ่งคือใครนะฮะ เดทำไมเขาถึงบอกว่าอึนอูมีสองร่างในคนเดียวกันคือชาอึนอูหนึ่งร่าง ดงมินหนึ่งร่าง สองคนนี้เหมือนกันหรือต่างกันยังไงไหมครับ
뭐 사실은 뭐 같은 사람이지만
เด
그래도 뭐 은우는 좀 더 <laughs> 뭐라 해야 되지? 네, 좀 더 <laughs> 지금의 모습인 것 같고 동민이 좀 더 편하고 캐주얼한 모습이지 않을까.
เด
จริงๆแล้วก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าชาอึนอูเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นเนี่ยที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นดงมินเนี่ยก็จะเป็นออกสบายๆ
อ่า
casual มากกว่า
อ่าก็คนเดียวกันนะครับ แต่ว่าแค่แบบคนละสไตล์ คนหนึ่งทำงาน คนหนึ่งพักผ่อน <laughs> ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ มาถึงเรื่องของบทบาทที่อึนอูได้รับมาบ้างดีกว่านะครับ ได้รับมาหลายบทบาทมากๆเลยครับ อยากรู้ว่าบทบาทที่ได้มาทั้งหมดนี่อันไหนที่ท้าทายความสามารถมากที่สุดครับ คือบทไหนและเพราะอะไร
어, 음,
เด
어려운 질문인데요.
คำถามที่ยากครับ
다 어느 정도는 있는 것 같은데
เด
어, 그래도 최근에 비교적 최근에 했던 수호? 수호이지 않을까 싶어요.
อ่า
ก็จริงๆแล้วก็มีความยากก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงจะเป็นบทที่ที่ได้รับล่าสุดเนี่ยนะครับสู้
อืมทำไมมันถึงยากทำไมมันถึงท้าทายครับ เพราะว่า
음, <laughs> 이유는 어, 그래도 어, 뭐 솔직한 부분이나
네
표현하는 부분이나 좀 어느 정도는 좀 비슷한 부분이 있지 않나 싶습니다.
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองความจริงใจความเป็นตัวตนแท้จริงออกมาอะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม inner ล้วนๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้กลับมาที่คำถามแฟนๆอีกแล้วนะครับ แฟนๆเขาชอบกระซิบมาบอกว่าชาอึนอูเป็นคนที่กลัวหนังสยองขวัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดต้องถ่ายหนังสยองขวัญหรือหนังผีจริงๆทำได้ไหมครับ หรือว่าจะเป็นยังไงบ้าง
근데 그게 찍는 건 별로 안 무서워요. 찍 는 건 별로 안 무서운데 이제 나온 걸 보면 무서운 거지
네 네
할 수 있습니다.
จริงๆแล้วถ้าการถ่ายเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวหรอกครับในความเป็นจริงแต่ว่าการที่มันต้องไปดูที่มันถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันน่ากลัวแต่ถ้าให้ถ่ายก็ทำได้ครับ
อ่า อ๋อถ้าถ่ายทำได้สบายมากไม่มีกลัวเพราะว่าไม่มีจังหวะโบ๊ะบะนะครับจังหวะแบบกระตุกจังหวะแบบสะดุ้งมันไม่มีใช่ไหมครับตอนถ่าย
응? 어, 네, 그래도 저 되게 용기가 있는 사람입니다.
ครับก็ผมเป็นคนมีความกล้าหาญพอตัวอยู่นะครับ
네, 알겠습니다 โอเคมาถึงเรื่องของเวลาพักผ่อนดีกว่าช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยนะครับเวลาพักผ่อนก็อาจจะน้อยนิดนึงเวลาที่เหนื่อยมากๆเวลาที่เครียดมากๆมีวิธีการจัดการกับตัวเองยังไงบ้างครับ
어, 뭐 제가 좋아하는 뭐 운동을 한다거나 아니면 좋아하는 사람들이랑 맛있는 걸 먹거나
네
뭐 마시, 마시거나
네
뭐 그렇게 해서 얘기를 좀 많이 하는 편인 것 같아요.
ก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ออกไปรับประทานอาหารหรือว่าดื่มกับคนที่เราสนิทใจนะครับก็จะใช้เวลาในการทำสิ่งเหล่านี้ครับ
ออกกำลังกายช่วยคลายเครียดเรื่องกินก็ช่วยคลายเครียดเหมือนกันเมนูโปรดขอสักเมนูหนึ่งได้ไหมครับที่แบบโอ้โหกินแล้วหายเครียดเลยสักหนึ่งเมนูได้ไหมครับ
음. 메뉴?
เอ๊ะ
아, 그 태국에 왔으니까 저 태국 음식 중에 저 푸파퐁 커리 엄청 좋아.
โอ้ย
ไหนๆก็มาเมืองไทยแล้วผมชอบปูผัดผงกะหรี่ของไทยมากเลยครับ
โอ้
진짜 좋아해요. 그래서 한국에서도 자주 배달시켜 먹고 그래요.
เออผมชอบจริงๆครับผมแบบถึงกับขั้นต้องสั่ง Delivery มาทานที่บ้านนะครับ
อร่อยจริงๆเออมาเมืองไทยได้กินหรือยังครับปูผัดผงกะหรี่ครั้งนี้
아니 먹어보고 싶었는데 메뉴에 없더라고요, 어제. 그래서 어- 아쉬웠어요.
อ่า
ครับก็จะตั้งใจจะทานเลยครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เออมันไม่ได้อยู่ในเมนูก็เลยรู้สึกเสียดายมากเลยครับ
วันนี้ต้องจัดแล้ววันนี้ต้องจัดแล้ว
아, 좋습니다. 그리고 한 번은 엄마가 직접 요리해 주신 적도 있었어요.
네
푸파퐁 커리.
แต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับที่คุณแม่ของผมเนี่ยทำให้ทานด้วยมือของเขาเองเลยครับปูผัดผงกะหรี่เนี่ยครับ
รสชาติเป็นยังไงครับที่โอม่าทำกับเมนูที่เมืองไทยแตกต่างกันไหมครับ
오,
แตกต่างกันไหมครับ เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหม
음, 뭐 둘 다 맛있었습니다.
อร่อยทั้งคู่ครับ
<laughs> เออต้องบอกอะไรทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ โอเค เวลาเครียดเวลาเหนื่อยออกกำลังกายมันหาย หาอะไรอร่อยอร่อยกินมันก็หายนะครับ แต่ถ้าเกิดหันมาหาอโลฮาแล้วอยากได้กำลังใจจากอโลฮาคำไหนครับ ที่อยากฟังจากอโลฮามากที่สุด แล้วมันจะเพิ่มพลังให้กับเรามากที่สุดครับคำไหนดี
음, 일단 뭐 칭찬이면 사실 다 좋은 것 같긴 해요.
จริงๆ ถ้าเป็นคำชมก็ดีหมดแหละครับ
<laughs> 칭찬 듣는 거 좋아해가지고.
เพราะว่าผมเป็นคนชอบได้รับฟังความชมครับ
หล่อไหมครับ เก่งไหมครับเอ่อ
ขอบคุณครับ
มีพลังเลย <laughs> มีพลังเลย มีพลังเลยนะครับ พูดถึงงานในอนาคตบ้างดีกว่าครับ ตอนนี้มีผลงานอะไรให้อโลฮาไทยได้ติดตามบ้างครับ
어, 어, 올 연말쯤에 이제 아일랜드라는 작품이 이제 나올 것 같은데요.
네.
네, 어, 요한이란 캐릭터로 네, 그 찍는데 <laughs> 재밌게 봐주셨으면 좋겠습니다. 기대 많이 해주세요.
ช่วงปลายปีนี้ครับจะมีผลงานที่ชื่อว่า Island ออกมานะครับ แล้วก็ผมรับบทบาทชื่อว่าโยฮันนะครับก็หวังว่าทุกคนก็คงจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ
อืม เน่ อ่ะฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เร็วๆนี้ได้สนุกสนานกับผู้ชายคนนี้แน่นอนนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ